นี่คือ Toyota Stout สองพันยี่สิบห้า รถกระบะขนาดกระทัดรัดรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในประเทศไทยโดยเฉพาะ ทั้งความประหยัดความแข็งแกร่งและสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร ด้านหน้าของ Stout มาในดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดแบบเรียวคมกันชนหน้าดีไซน์ทันสมัยพร้อมเส้นสายตัวถังที่ดูบึกบึนแต่มินิมอล เหมาะกับทั้งใช้งานในเมืองและต่างจังหวัด เครื่องยนต์เป็นแบบไฮบริดขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรผสานพลังงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า ให้สมรรถนะเพียงพอสำหรับงานบรรทุกเบาๆ และประหยัดน้ำมันในทุกการเดินทาง เหมาะสำหรับทั้งเจ้าของกิจการรายย่อย หรือคนเมืองที่ต้องการรถใช้งานอเนกประสงค์ ภายในห้องโดยสารมีความเรียบง่ายแต่ทันสมัย ด้วยหน้าจอสัมผัสกลางที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto หน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและระบบปรับอากาศอัตโนมัติเบาะนั่งให้ความสบายทั้งคนขับและผู้โดยสาร ด้านหลังกระบะมีขนาดพอเหมาะสามารถบรรทุกของได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นของใช้ในร้านค้าวัสดุก่อสร้างเบาๆ หรืออุปกรณ์แคมปิ้งระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาเพื่อถนนเมืองไทยโดยเฉพาะ ทั้งความนุ่มนวลและความแข็งแรง Toyota Stout สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นตัวเลือกใหม่ที่น่าสนใจมาก สำหรับคนที่มองหารถกระบะเล็กที่ใช้งานง่าย ขับขี่สบายและดีไซน์ไม่ธรรมดาในราคาที่คุ้มค่า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ